เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างทำเลทองท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นโครงสร้างบ้านเดี่ยวนะโครงสร้างบ้านเดี่ยว บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ บ้านเดี่ยวในสนามกอล์ฟ เจ้าของขายเองเลยไม่ผ่านนายหน้าครับแปลงนี้ บรรยากาศดีบริเวณนี้ครับจัดสรรปรับภูมิทัศน์รอบๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถครับ บนพื้นที่ 161.7 ตารางวาครับ 161.7 ตารางวา ใกล้นิคมอุตสาหกรรม การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้แหล่งทำงาน ใกล้รีสอร์ทนะครับ บ้านเดี่ยวสนามกอล์ฟครับ นิคมพัทยาแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง เดินทางสะดวกสบายแน่นอน มีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเปิดไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ พัทยาคันทรีครับ สนามกอล์ฟ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย จะซื้อรีโนเวทอยู่อาศัยเก็บเก็งกำไรก็โอเคเลยทำเลได้ครับ 161.7 ตารางวาในราคา 2,650,000 บาท สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ